นานมาแล้ว ผมเคยได้ยินเรื่องราวของนักพรตแปลกประหลาดสองคน พวกเขาเชื่อว่าการทรมานร่างกายจะนำไปสู่การหลุดพ้นจากความทุกข์ คนหนึ่งกินแต่หญ้า กินนอนคลุกดินเหมือนสุนัข อีกคนห้อยหัวลงมาจากต้นไม้เหมือนค้างคาว วันหนึ่ง ผมเดินผ่านป่าและพบกับนักพรตหมา เขาคลานสี่ขา เลียกินน้ำค้างบนใบหญ้า ผมถามเขาว่า ท่านทำอย่างนี้ไปเพื่ออะไร เขาตอบด้วยเสียงแหบแห้งว่า เพื่อชำระล้างบาป เพื่อเข้าถึงนิพพาน ผมส่ายหัวเดินต่อไป จนกระทั่งเจอนักพรตค้างคาว ห้อยหัวอยู่ ผมเงยหน้าถาม ท่านทำอย่างนี้แล้วได้อะไร เขาตอบด้วยเสียงอู้อี้ ทรมานกาย ใจก็สงบ ผมได้แต่คิดในใจว่า นี่มันใช่ทางแห่งการดับทุกข์จริงหรือ พระพุทธเจ้าสอนว่า ทางสายกลางคือทางที่ถูกต้อง ไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไป การทรมานร่างกายไม่ได้ทำให้จิตใจบริสุทธิ์ขึ้นเลย ซ้ำร้ายยังอาจทำให้เกิดความทุกข์เพิ่มขึ้นอีกด้วย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าหลงเชื่อในสิ่งที่ดูแปลกประหลาดโดยไม่ไตร่ตรอง ใช้ปัญญาพิจารณาหาทางที่ถูกต้องตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ทางสายกลางเท่านั้นจะนำเราไปสู่ความสุขที่แท้จริง